สวัสดีครับ ผมวายนะ วันนี้เราจะมาหาสอนหาหมัดเดกุกันนะครับ แล้วผมไปรีวิวให้นะครับ เราจะไปดูจุดขายก่อนนะครับ อู้งาน จุดขายก็อยู่ในใต้น้ำตก มันจะมีสองชั้นในใต้น้ำตกนะครับ ในนี้แหละ ให้ผมขึ้นได้ก่อนนะครับ แล้วตอนเราจะตัดขึ้นตอนขึ้นได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้แล้วนะ มันจะเห็นเป็ดหัวเขียวนะครับ นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละ ผมขอซูมเข้าไปนะครับ ก่อนค่อยเห็นหน้าตาเป็ดน้อยนะครับ นี่ครับ ราคาก็ประมาณ 30 ล้านบาทนะครับ โอเคเนาะ เราไปรีวิวสกิลกันนะครับ ไปเลย โอเค
พูดไม่ค่อยชัดนะครับ
มารีวิวดูเกาะซ้ายแล้วกันนะครับ นี่ก็คือท่าหมัดของมันนะครับ สกิล E นะครับ สกิล E เดี๋ยวลองใหม่ ลองใหม่นะ สกิลไม่ติด สกิล E นะครับ สกิล E ก็หมัดเหมือนไซตามะหมัดอะ สกิล R นะครับ สกิล R ก็หักคอใช่ไหม หักคอ ใช่หักใช่ไหม ใช่ว่าหักคอใช่ไหม ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้รายละเอียดของเขานะครับ เพราะมันช้านะครับ ผมเลยดูไม่ทันนะครับ
ใช่เหรอ
สกิล T นะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สกิล T ก็
ลองใหม่ ลอง
เตะใช่ไหม
ไม่ใช่
สกิล T เตะใช่ไหม สกิล T เตะ เอ้า ทำไมมันถึงต่อย สกิล T เตะนะครับ โอเค
เอาใหม่นะ
E E
ช่เหรอ ช่างมัน
E มัน
E นะครับ E
อะไร
เป็นพลังของ
E คือ
เขียว
อะไรอะไรเขียวๆนี่มันติดตัวอะไรอะ
E ก็ควบคุมเอฟเฟกต์เฉย
skill
เพิ่ม
มันเพิ่ม damage แล้วก็
ไม่รู้
เปลี่ยนแค่เอฟเฟกต์แค่นั้นแหละครับ
อันนี้แหละ
โอเค มันมี
เอฟเฟกต์เออ เปลี่ยนเอฟเฟกต์แค่เนี้ย ใช่ อันไหนเข้ามา
มันมีผลใหม่เข้ามาด้วยนะ เป็นผลสกาวิตี้กับ ผล มังกรนะครับ ผมสุ่มแล้วผมไม่ได้เลยครับ ผม จะมาสุ่ม ผลเดียวหน่อยเพราะ
ผล
เงินผมมีน้อยนะครับ งบน้อยวันนี้
ผลมังกรกับ เป็นสปาเกตตี้ ผมยังไม่ได้แต่ โมจิ โมจิสองคนที่ผมเห็น ก็หาหนึ่งคน เดียวก็ ไม่รู้
มาสุ่มกันนะครับ
สูงมาก
โอเคไปเร็ว อัน
แล้ว
ตรงนู้นตรงนี้นะครับ รู้อยู่แล้วล่ะ โอเคเราจะไปสุ่มกันนะเงินมีน้อยวันนี้
มีสี่
เงินมีน้อย
นี่คือน้องเหรอยังไม่ได้ อันนี้ก็คือ
ผมได้ผล ได้
มีเขียว
ใช่ผลได้ แค่นี้แหละ เงินมีน้อย โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์